ศักดิ์จึ๊กสวัสดีตอนแรกครับนี่แหละครับ อยู่นี่กับบ่มีเตาแก๊สครับฝากถึงคนใหม่สิมาเด้อครับเด้อ เตรียมใจไว้นำ หมองลำบากก็เป็นขี้ครับบ่มีแก๊สใส่คือเขา อันนี้เพิ่นมาแท็กสองครับเสียซ่านน้องหัน เดิน ดังฟืนเลย เผาถ่านเองครับอยู่นี่
เนี่ยเตาถ่าน
บ่เฮ็ดก็มีบ่มีใส่ครับ เรียบเตาถ่านเพิ่น เรือเพิ่นก็เผาอยู่นี่ยามมันหยุดครับมันหยุดมันเสาร์ ครับ เบิ่งครับห้องน้ำเพิ่นก็บัดนี้ละ เฮ็ดเอาเองเบิดครับอยู่นี่ เมื่อเขาไปเบิ่งข้างในคือเก่า ข้างในก็ หนึ่งเขาเยอะนี่ครับอุ่นเขาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำ หนึ่งเขาหนึ่งน้ำคือเก่าเนี่ยไฟ ไฟสิไหม้หัวดีแล้ววัน เราก็นั่งปวดลุกลวก เนี่ยคนใหม่สิมาก็เบิ่งเอาโดดเด้อทำใจเด้อ เนี่ย นอนหน้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คือเก่า ผู้สิมาบ่มา อันผู้สิมาก็ต้องทำใจละมาแล้วก็จัง ค่อยขยับขยายเอาครับ
อยู่อยู่ให้มันได้คืออยู่บ้านเจ้าของ
เออ
เฮ็ดให้มันได้คือแบบ อยู่จั่งใดก็ได้ให้มันมีความสุข
อืม
แล้วมันสิอยู่ได้
สิไปคิดว่านอนห้องแอร์มันก็
เนี่ย
บ่มีทุกหม่องเด้อครับอยู่นี่
บ่ลืมน้ำให้ไก่เดี๋ยวน้ำให้ไก่กัน
ก็ต้องทำใจแน่ล่ะ อยู่นี่เพิ่นก็นอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คือเก่า ซานหนองหาน
มาหาเงินบ่ได้
มาหาเงินครับ
บ่ได้มาหาความสำบาย
บ่ได้มาหาความสบายมักสบายอยู่บ้านเฮาพุ่น มักเมียให้ก็อยู่บ้านเฮามานี่เมียบ่ให้ครับ อยากกินหยังก็กิน เนี่ยของขั้วเอ้นี่เฮ็ดเอาเองเบิด เพิ่นก็เรียบร้อยแน่ครับหนึ่งสิ้น มีแต่แท็กสองครับมาพอกันอีกทุกข์ยากจังได๋มาพอกันอีกครับ
อืมอย่าว่าบุ
มีกรรมมีเวรต่อกัน
อืม
อย่าว่าบุพเพสันนิวาสเนี่ยอย่าเบิ่งหนังหลาย
เออ เออย้อนมันทุกข์เนี่ยกลับเมื่อวันพ่อปีครับได้กลับมาอีกแล้ว
อืมเพิ่นว่า
ไปเพี่
กรรม
ว่าท่านได้พ่อปี
กรรม กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตอบสนองเพิ่นว่า
อืม
ตอบสนองมาพ้อกันเห็นบ่
อืม ตำบักทั่วแต่การพืชผลครับ
อืม
ผู้สิมาใหม่ก็ต้องทำใจแน่นะครับ เพื่อใจไว้นำโอ้นี่เลยหมากหนึ่ง โอ้ยแม่นี่เด็ดดง หมักทั่วเที่ยที่ได้กินเนาะ ห่อนข้างเดียวนี่สี่สิบบวกคุณเว้ย ไอตัวมันรอดให้
นี่เวอร์ได้กินก่อนหมู่
อืม
ปกติ
โลตานี่เตรียมแล้ว
อืม
ถือกยาฆ่าหญ้า
อืม
เฮาหากะปรุง
ฮะก็เป็นไอ้เบี้ย โลตาน่ะ
คุณได้เก็บหมากคุณมามาเนี่ยโอ้ย
นี่ สูตรที่เด็ด
มากไป
ของเสียซ่านน้องหันครับ อยู่บ้านเพิ่นกันหนึ่งขายครับ ถึงเมื่อพระท่านพ่อปีครับนี่อะไร
กินดู
คัก
ชิมดู
โอ้ชิมตอนนี้เนาะคุณ
<laughs>
<laughs> เป็นไงล่ะหยาบบ่สิ้น
อย่าง สิ
ข้าวข้าว
เข้า
ข้าวแก่ข้าวคือว่าเขาพรรษาว่าเขาพรรษาเขาบ่
ครับครับ อืม
เขาเลยดิ
อืม
เขาเขาวันอาทิตย์
เขาเขาเมื่อเดียวของภาษาน่ะนะ
เขาก็แล้วเห็นผู้ใดอยู่บ่
เขาพร เขาพรรษามือเดียวโอ้เหียเพิ่นต้มยังอยู่บุ
คนละ
มันสุกอยู่นี่
ไข่ครับต้มไข่
ต้มไข่ท่าน ต้มไข่ไปห่อไปกินมื้อเนี่ย มาแต่มีต้มไข่ไปกินน้ำหมูก็ได้อยู่สวน ไปกิน อยากกินกุ้งอยากกินปลาหมึกไปกินน้ำหมูครับอยู่สวน
น้องบัวลำพู
อืม ครับจังมากินกันมันเบิ่ง คุณครับ หาผู้ยองเพิ่นหาออกมาบัด
ก็บ่ใจดำด้วยหรอ
น้ำมันตุ๊ดโอ้ย
น้อยนี่ละ เดี๋ยวไปกิน
สามน้ำสามน้ำแล้ว
กินนี่กัน
มามาครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
สามน้ำแล้ว
กินข้าวตำทั่วเฮา
กินรถ เออว่าไอ้โต้มาถึงแล้วบอก
โอ้หาย
ได้บ่ อยู่ไหม ช็อปอยู่ข้างล่างไหมยี่สิบบาทไหมไอช็อปอ่า ข้างล่างไอ อ่า อ่ามันไม่มีใช่ไหม อ๋อโอเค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 อันเดียวกันนั่นแหละ มันโกหกพี่เฉยมัน มันบอกว่าพรุ่งนี้จะมา ถ้าพี่ไปมันมันก็โดนพี่ด่าอีกแหละ <laughs> แต่ไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม อืมอืม ใช่ใช่ มันมีแต่น้ำยา มันมีแต่น้ำยาประสาน โอเคโอเคไม่เป็นไร มาถึงแล้วบ่มาถึงบ้านแล้วบ่
เรื่องภาษาจะเย็นเนาะ
อืม
อ๋อ
อืมเดี๋ยวเรื่องงานพอดีอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรุ่งนี้ละพรุ่งนี้ค่อยว่ากันโอเค
นั้นจะบ่เขากันซึ่งห่อนซึ่งเพชร มามามา
อืมอืม อืม
อืม
ไอ้ มันเบิดแล้วบ่ไปล้างก็ไม่ อยู่บ่ทันได้ล้างอยู่เต็มซ้ำอยู่
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ถ้ามีเวลาล้างอยู่
นี่แต่แล้วเข้ม
อืม
อืม
อืมกินโดด ให้บอกตำเอง
เออแซ่บปะเนี่ย
อืม
หาตัวแล้ว
โอ้พี่น้องหยอกโอ้โอ้หยอกพี่น้องเนาะ
อืม
อืม อืม อืมแซ่บ มา ค่อยไก่เนี่ย
อืม
ขายบ่ได้ก็กินเลี้ยง
มันเป็นอาทิตย์ไหมเนาะ
อืม
ต้มไข่กับเข้ม
อืม
อืม
เฮ้ยเด็กน้อยจะกินน่ะนะ
อืม มันสิเลยมันเด้
เดือนเหมือนเนี่ยครับ
บอกกันแล้วแล้วบ่ให้กินก็สิเครียดแฮงอยู่เด้
โอ้หอนแห้ง
โอ้เพิ่นบ่
มึงกูนึงไหนปะ
เพิ่นกวากบ่ได้
อ่อนเนาะ
บอกให้เลยเลย
อือฮึ
บ่ได้หยัง
ไข่หน้าด้านบ่กินด้วย
อิหยังก็บ่ได้หยังบ่ได้มึนติ
ย่านมันเน่ามันเหม็นดิ
มันบ่เน่าบ่เหม็นน่ะไข่หน้าด้านซื่อๆ
บอกให้มัน ไอ้ตัว
อืม
มันห่อนแล้ว ต่อกันหน่อย
ฮะมันฮ้อนเนาะนั่นน่ะสิบ้างไว้วะ
มันใครตัว คนละเมีย
อืม
มันนี่มามาพักน้ำกัน อืม ตัวน้อยแล้ว
ไข่หน้าด้านเนาะ
เปียกหน่อยไปเขียวเลย
มันเป็นตัวน้อยแล้ว
อืม โอ้ห่อนห่อน
มันบ่พอเลย
บอกว่าได้แล้วมันกินมันสิกินแล้วไม่จะกิน เพราะว่าลูกสุดสุดหนึ่งเลยบอก ชุดนี้
เอาแล้วสุดที่มันออกมาหลายๆไปใส่เบิดแล้ว
ตายสามตัว
แล้วเขาข้อแง่แล้วบ่
ไอ้เฮ้ย